ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.พร้อมด้วยผู้แทนจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้แทนจากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เดินทางมามอบชุดตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งเป็นวิธีการตรวจที่เป็นมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกจำนวน 20,000 ชุด ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีณทำเนียบรัฐบาลนะครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่าที่ผ่านมาประเทศไทยยังสามารถตรวจผู้เข้าข่ายว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงได้น้อย ซึ่งมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่ชุดตรวจและน้ำยาจากต่างประเทศมีภาวะขาดแคลน และการพัฒนาชุดตรวจนี้ขึ้นมาก็เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนดังกล่าว และเป็นการสร้างความมั่นคงด้านชุดตรวจของประเทศไทยด้วยนะครับ นอกจากนี้ชุดตรวจดังกล่าวยังมีราคาถูกกว่าชุดตรวจที่นำเข้าจากต่างประเทศอย่างมาก ทั้งนี้ชุดตรวจดังกล่าวได้ผ่านการทดสอบกับตัวอย่างไวรัสมาตรฐาน และผลิตในสถานที่ผลิตเครื่องมือแพทย์ที่ได้มาตรฐานอย.เป็นไปตามมาตรฐานสากลโดยโครงการวิจัยพัฒนาและผลิตชุดตรวจนี้ได้รับงบประมาณจากหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือว่าบพข.ภายใต้โครงการ BCG Health ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นจำนวนเงิน 65 ล้านบาทนะครับร่วมกับเงินลงทุนจากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์อีก 65 ล้านบาทและในอนาคตยังสามารถขยายการผลิตได้มากขึ้นเพื่อรองรับการขยายตัวจากการตรวจ RT-PCR ตามที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คาดว่าจะมีมากถึง 1 ล้านตัวอย่างต่อปีและจะขยายความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายวิจัยทางการแพทย์อื่นๆด้วยนะครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้การตรวจ RT-PCR นะครับสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยมีเป้าหมายจะผลิตให้ครบ 1 ล้านชุดภายในระยะเวลา 6 เดือนเพื่อให้ทางรัฐบาลนำไปแจกจ่ายใช้ฟรีตามโรงพยาบาลและห้องปฏิบัติการที่มีเครื่องตรวจทั่วประเทศกว่า100แห่งโดยได้มีการผลิตและส่งมอบชุดตรวจ 20,000 ชุดแรกให้กับทางรัฐบาลและจะทยอยส่งมอบทุกๆสัปดาห์จนครบ 100,000 ชุดภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ